กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดช่องเราด้วยนะ กดกันเยอะๆเลย กดเลย กดเลย กดเลย
ได้ยัง
29กับ12แล้วอ่ะ เท่าไหร่
คณิตคิดเร็ว แล้วอะไรแล้ว
โหหนูบอก
เกิน
จริงๆเกินแล้ว
เท่าไหร่แล้ว เกินก็ผิดกติกาดิ ไม่ได้เอาตังค์ลงมาเพิ่มนะ สรุปจะได้กินไหมเนี่ยซีเจเนี่ย
ไม่ได้ของต้น ไม่ได้นะเก็บของไม่ได้ เก็บไม่ได้อ่ะ งั้นฉันเก็บไม่ได้เก็บให้ฉันหน่อย
นางเลือกที่มันลดราคาพิเศษ อะไรอะไวมาก
เอาปูไทย10 บาท
โอเคไปดูกันว่าจะอิ่มไหมไปจ่ายตังค์จะ40 จริงไหม
จัง 40นะ
โบริโต้เหรอ
บริโตทาโก้ ฮอทดอกและบาโรนี่เค้กเค้กเค้ก
กฎข้อที่1คือ
ต้องกินให้หมด
กฎข้อที่2
ห้ามเกินงบ
เกินไหม
ไม่เกิน
ซีเจไม่เกิน ซีเจเหลือ1 บาท เมื่อวานนี้ซื้อที่
ไม่เกินแต่ปรากฏว่าไม่อิ่ม
เมื่อวานโลตัสเอ้ยเทสโก้โลตัส
เลย ก็อยากจะแต่ไม่อิ่ม
แต่เมื่อวานบอกว่าอิ่มอยู่นะ
ไม่อิ่ม กลับมาบ้านกินขนมต่อทั้งวัน
คลิปนี้ใช่ไหม
ที่สุดในโลก
โอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอที่กิน
โบริโต้
โบริโต้ มันอ่านว่าอะไรนะ มีชีสด้วย อร่อยมาก